สงสารนะ
จ้ะขอบคุณ
เก็บเก็บดีๆล่ะเก็บดี
ดีเอาเบอร์โทรศัพท์แล้วถึงโทรแล้วโทรถึงแล้วบอกเจ๊ไหม เอาเบอร์เจ๊ไปไหม
ได้แล้ว
เมมไม่ได้เมม
081ทำไงวะเมมไงวะ ที่เธอแบตเธอก็จะหมดแล้วเนี่ยเอาทำไงเนี่ย
ไม่มีแบต
ฮะแบต
ๆก็บอกเบอร์เข้าไปให้เขาโทรออกมาสิให้เขาโทรออกมา
อ่ะ
081
กด081 404 9226เออโทรไปแล้วก็วางดิเบอร์เจ๊ โทรแล้ววางจะได้ไม่ต้องเสียเงิน แล้วเดี๋ยวจะโทรถามว่าเรา
กดออกยัง
โทรเหรอ เออเออโอเคอ่ะกด
ขอบคุณค่ะ
เออไปเดินทางปลอดภัยนะ
จ้ะจ้ะน้ำไป
เจ๊หน้าบ้าน
มันหนึ่ง
แล้วนะ
เออเออไปโชคดี
เก็บตังค์ดีๆล่ะ
ใส่แมสไว้นะ
ใส่แมสทุกครั้งนะลูกอ่ะมีแมสเปล่าลูกอ่ะ
ใส่แมสเลย
ไม่มี
เอ๊ะเอาไม่เจ๊เนี่ย
เฮ้ยเด็กมันก็ไม่ใส่หรอกตัวมันใส่ไม่ได้หรอกมันยังไม่ขวบ
ไปก่อนนะเจ๊
อ่าอ่า
เออเออ
เออถึงแล้วโทรมาบอกนะว่าถึงแล้ว
ถึงบ้านพี่สาวแล้วโทรมาบอกนะ
ค่ะ
เออเออเดี๋ยว ชื่ออะไรเนี่ยเราเนี่ย
อ๋อหนูชื่อมอนนะเจ๊
มวน
จ้ะ
มวนหรือมน
มอน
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 เมื่อกี้ไม่เอาเบอร์นั่นเขาไว้เบอร์เจ๊
โอเค
ไปก่อนนะเจ๊
เออโอเค
จ้ะ
เออ
แต่ว่ากูเอ้ย
ต้องเราจะทำบุญเลยเจ๊เยอะมาก
เออไม่ใช่ <laughs> รู้แล้วว่าทำแต่ว่าเราใจคอไม่ดีสงสารมันเดี๋ยวมันจะไปไงแล้วทางนู้นเขารับรองมาแล้วว่าเขามีที่อยู่เขารับอยู่